ใจเย็นๆครับใจเย็นๆชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีจ้าทุกท่านทุกคนมื้อนี้ต้นอ้อพาทุกท่านนะคะ มาอยู่วัดป่าห้วยไผ่อำเภอเดชอุดม
ทางพี่น้องมาลองลงโบสถ์ก็จะได้ฮู้ว่าพ่อใหญ่เดินทางมาจากไสน้อมาทำบุญนำ
มื้อนี้ต้นอ้อสิพามาทำบุญสังฆทานค่ะมื้อนี้ญาติธรรมมาหลายหลายเดี๋ยวต้นอ้อสิให้เบิ่งบรรยากาศในการมาทำบุญมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ
จะแม่นเล่า ดี ครับ บ่ได้
นี่จ้าก่อนอื่นต้นอ้อก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
สวดมนต์มาแล้ว ลงมาแล้ว
กลุ่มบ้านฮักต้นอ้อ FC บ้านฮักต้นอ้อทุกท่านเลย
ใจเย็นบรรยากาศ
ที่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำกันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่อนุโมทนาปัจจุปัจจัยเข้ามาแล้วก็สำหรับผู้ใดที่บ่ได้อนุโมทนาปัจจุปัจจัยก็ขอให้อนุโมทนาสาธุบุญเอาก็ได้บุญนำกันเนาะจ้าเนาะ
นกกำลังเรียน ทางอัน คณะกรรมการบันดองโลบุตร มาอีกเจ็บคนเนี่ยเด้อครับเด้อมาซอย
นี่ค่ะ บริเวณวัดก็จะบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ
ผู้ซอยกิ่งแก้วกุลพิทักษ์นะครับ
ก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ
เพราะว่าผู้ซอยกิ่งแก้วเพิ่นก็สิเขียนอย่างเดียว เพราะว่าบ่ท่านพี่ท่านน้องบ่ท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
ก็สิมีจุด ร่วมอนุโมทนาสาธุปัจจุปัจจัยเดี๋ยวต้นอ้อสิพาทุกท่านไปทำบุญ
เพิ่นสายตาบ่ค่อยดีเพิ่นเลยบ่ได้มาเขียนครับ
อนุโมทนาปัจจัยร่วมกับทางวัดก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
จ้าและนี่ก็สิเป็นเงินที่กลุ่ม
ครับ
FC บ้านฮักต้นอ้อนะจ๊ะ
ได้มาแล้วก็ต้องเฮ็ดบุญจักหน่อยเพิ่นว่า
ก็สิมีพี่อินเนาะแล้วก็
กับพี่น้องเฮา
น้องสมายแล้วก็
พี่น้องเฮาไปก็ไปเฮ็ดบุญกับพี่กับน้องทั้งกับทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือกันนะครับ
พี่เอื้อยแล้วก็ต้นอ้อแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่อยู่ในบ้านฮักนะคะ ร่วมกันทำบุญโมทนาวันนี้เป็นจำนวนเงิน
ปีนี้ผมก็บ่ค่อยได้ไป
1,500 บาทนะจ๊ะ
ทางสายวัด ครับ
จ้าแล้วต้นอ้อก็ให้คุณแม่ไป
แต่ได้ยางแห้ง โอ้ดีครับดีดีผมในฐานะ
ลงซื้อให้เนาะค่ะเนาะทำบุญ นะคะ
พี่น้องบ้านรองรอบบุญจะเป็นดีใจเห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาก
กลุ่มบ้านรักต้นอ้อของเราเนาะ ก็จะทำบุญเป็นจำนวนเงิน
นี่แต่เพียงผู้แต่งตัวใส่เสื้อขาวครับแสดงถึงว่าจิต
1,500 บาทสาธุ นี่ก็สิมีโรงทาน
จะได้กับเป็นนิมิตหมายดีครับสำหรับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่
โรงทานสิมาตั้งแต่หลายๆหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ
พ่อลุงแม่ป้า เอาอาเบาเพื่อนอายน้องลูกหลานเดินทางมาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีครับ
โรงทานนี่มาหลายหมู่บ้าน มีโรงทานกาแฟ
ร่วมทำบุญ ครับ
แล้วจุดนั่นก็สิเป็นโรงครัวเนาะค่ะเนาะจะติดจากโรงทานไปก็สิมี
เดี๋ยวมาทำดีครับท่านบริษัทในทีมงานเวทีห้อง
โรงทานกาแฟโรงทาน น้ำชากาแฟแล้วก็จะมีโรงครัวอยู่ตรงนู้นเนาะค่ะเนาะ
ภารกิจ ส่วนตัวแล้ว
นี่ญาติธรรมมาหลายค่ะ ก็จะมีโรงทานก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นศาลาหม้องให้เขาไปสวดมนต์นะคะเดี๋ยวจักหน่อยเราสิเข้าไปศาลาเนาะค่ะเนาะ นี่มีรถไถมาเตรียมการพร้อมเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนมันตกเนาะ <laughs> ย้านรถติดหล่มค่ะเตรียมการไว้เลย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นไปกินข้าว ทางอุบาสกหรือว่าทางผู้ชายครับ สันในครับสันในที่มีสันนอกสันในครับ ทางข้างนอกเนี่ยเอาให้อุบาสิกาเพิ่นซะ
นี่ตรงนี้จะเป็นโรงทานลูกชิ้นค่ะ แล้วก็จับพร้อมเนาะค่ะเนาะ สำหรับวัดป่าห้วยไผ่นี่ก็จะเป็นวัดป่าสายปฏิบัตินะคะ วัดป่าสายปฏิบัติ เป็นสายของหลวงพ่อบรรจง ซึ่งหลวงพ่อบรรจงนี่เพิ่นจะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าค้ออำเภอน้ำยืน
หนึ่งสอง
จังหวัดอุบลราชธานี
เออของ
หลวงพ่อบรรจงก็จะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา
โลหนึ่งสองสาม
ถือว่าเป็นพระสายปฏิบัติ เนาะค่ะ มื้อนี้ต้นอ้อก็สิพาทุกท่าน
ต้อง
เข้าไปในศาลาเนาะบัดนี้
เออ เบิ่งนะ
แต่ว่าต้นอ้อมักบรรยากาศบริเวณวัดค่ะ
เออ ตัวไหนตัวนี้
บรรยากาศบริเวณวัดเพิ่นนี่เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติมีต้นไม้มีอันนี้
ต้องหนึ่งต้อง
โอ้
โลหนึ่งสองสามสี่ห้า
วันนี้ญาติธรรมก็มาเยอะเลย
อ่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้ยินแล้ว
<laughs> อยู่วัดป่าคันเห็นกันเพิ่นสิหลวงพ่อเพิ่นสิสอนให้
สองตัว เออตัวนี้เสียง
ไหว้ให้สวัสดีกันจั่งซี้เนาะค่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่ตัวกูนั่นของกูดูออกวุ่นชุลมุนแย่งชิงในสิ่งของ
เออ นั่น โอ้ เฮ็ดมาดีๆเฮ็ด
แย่งสมบัติแย่งอำนาจหวังได้ครองแต่ก็ต้องไร้ราคาเวลาตาย
เออ อันนี้
โอ
ต้องผสมกันบาดนี้
้ อันนี้เป็นคติธรรม
เออ
นะคะ เพิ่นก็สิติดไว้ตามต้นไม้
เออ ก็เข้าจุดนี้
นะคะ นี่ตอนนี้เราก็สิมาจับจองหาหม้องนั่งเนาะค่ะเนาะ จับจองหาที่นั่งก่อนที่ญาติธรรมจะเข้ามาเต็ม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ก็ญาติธรรมก็มาเต็มศาลาแล้วก็เตรียมตัวฟังเทศน์ ฟังธรรมจากหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ
เตรียมตัว
เขาสันนามญาติโยมทั้งหลายอายุก็จะยืนไปอีกเพิ่นว่า ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้อายุเพิ่นว่า คนสิยืนอยู่ได้ก็ให้อายุเพราะสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอันตรายทั้งปวงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติพัฒนามงคลให้สมบูรณ์พูนผลทุกประการเทอญ
โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ต้นอ้อพาทุกท่านมาทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิกลับบ้านกลับซอง ขอให้ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกๆท่านได้บุญนำกันหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสาธุจ้า